ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ลูกหมีรอเซียเฟกเคนตอบรับข้อเสนอห้างขายยาเลเวอร์คูเซน สกายเยอรมนีสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมัน รายงานข่าวว่ามาร์คเฟกเคนนายทวารของเบรนท์ฟอร์ดตอบตกลงรับข้อเสนอจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมดังจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด แล้ว คาดหมายว่าทั้งสองสโมสรกำลังติดต่อกันเพื่อเจรจาค่าย้ายสังกัดมูลค่าระหว่าง สิบถึงสิบสี่ ล้านยูโรเชื่อว่าความเร็วของดีลนี้จะขึ้นอยู่กับการที่พึ่งพิฆาตหาในด่านคนใหม่ได้เร็วแค่ไหนเท่านั้นโดยเบรนท์ฟอร์ดกำลังติดต่อกับลิเวอร์พูลเพื่อขอซื้อตัวคิวินเคลเลเฮอร์ในทวารจอมเหนือสำรองมาเป็นตัวแทนของเฟกเคนทางนี้เฟกเคนย้ายจากไฟบวกมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ลงสนามเฝ้าเสาไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด เกม สื่อเผย เค ดี บี ปัดวิลล่าและเวสต์แฮมขอล่าแชมป์กับนาโปลี ทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังรายงานข่าวว่าเควินเดบรอยยอดเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียมปฏิเสธข้อเสนอจากสองทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าและขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนเตรียมย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของนาโปลีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ เดบรอยจะอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังอยู่ร่วมทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แม้เจ้าตัวเคยบอกว่าอยากอยู่กับทีมต่อไปแต่สโมสรตัดสินใจปล่อยตัวเพื่อเริ่มต้นสร้างทีมใหม่หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังมีรายงานระบุว่าเดบรอยได้รับการติดต่อจากสองทีมในพรีเมียร์ลีกที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ซึ่งก็คือวิลล่าและเวสต์แฮมโดยทั้งคู่พยายามโน้มน้าวให้เขาอยู่เล่นในอังกฤษต่อไปแต่เดบรอยรู้สึกลังเลใจที่จะย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งในลีกเดียวกันและสุดท้ายก็ตัดสินใจเลือกนาโปลีทีมแชมป์เกาโชเซเรียอิตาลีฤดูกาลล่าสุดเป็นจุดหมายปลายทางใหม่ของเขา รายงานเปิดเผยว่าเขาได้บรรลุข้อตกลงกับนาโปลีแล้วและออเรดิออ ดิลอเรนติสประธานของสโมสรเองก็ออกมาแย้มว่าเดี๋ยวนี้ใกล้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนอกจากนี้เดบรอยยังได้รับข้อเสนอจากซาอุดิโปรลีกและเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาแต่เขาก็ปฏิเสธทั้งหมดก่อนตัดใจย้ายไปล่าแชมป์กับนาโปลี ปืนกลับลำล็อกเป้าล่าลีลอยซาเน่เสริมรุก ไอ้ปัญญาอาร์เซนอลทีมแกร่งจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปลี่ยนใจหันกลับไปคว้าตัวลีรอยซาเน่มาร่วมทีมหลังจากที่พลาดได้ตัวนิโก้วิลเลียมส์เป้าหมายหลักของพวกเขาและดูจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ซะแล้ว ปืนใหญ่กำลังเตรียมจะปิดดีลแรกของพวกเขาในการคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้มาจากเรอัลโซเซดาดด้วยราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ภายหลังจากเดินทางมาตรวจร่างกายที่อังกฤษแล้วกระนั้นพวกเขาไม่รอช้าจะขยับหาเป้าหมายต่อไปทันทีโดยเชื่อกันว่าเป้าหมายในฝันของอาร์เซนอลรายต่อไปก็คือนิโก้วิลเลียมส์เพื่อนร่วมทีมชาติสเปนของซูบิเมนดี้ซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามความต้องการค่าเหนื่อยสูงลิ่วของตัวนักเตะทำให้อาร์เซนอลมองหาผู้เล่นคนอื่นและพวกเขาก็แสดงความสนใจอย่างมากในตัวลีลอยซาเน่อดีตปีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามการรายงานข่าวของ เดอะไทมส์ อาร์เซนอลตกเป็นข่าวกับนักเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้มาตลอดช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาโดยอาร์เตต้าชื่นชอบซาเน่ตั้งแต่ที่เขาได้ร่วมงานกันเมื่อครั้งยังเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลาที่ทีมเอทิฮัดสเตเดียมและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานว่าอาร์เซนอลได้ถอนตัวจากการแข่งขันเพื่อแย่งลายเซ็นซาเน่ซึ่งเตรียมจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์แต่ล่าสุดรายงานระบุว่าเดอะกันเนอร์สเปลี่ยนใจแล้วและกำลังเตรียมที่จะคว้าตัวมาร่วมทีมสำหรับซาเน่ยิงไปแล้ว หกสิบเอ็ด ประตูจากการลงเล่น สองร้อยยี่สิบ นัดให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบ ขณะเดียวกันท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมเพื่อนรักร่วมกรุงลอนดอนของอาร์เซนอลก็ได้รับการเสนอโอกาสให้เซ็นสัญญากับซาเน่ด้วยเช่นกันโดยทางนักเตะเปิดกว้างในการย้ายกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกปีนี้ซาฮาวีเอเจนต์ของซาเน่มีกำหนดจะเข้าเจรจากับบาเยิร์นเพิ่มเติมในช่วงปลายสัปดาห์นี้แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่ายจะยังหาข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ไม่ได้ บาซ่าหันล่าแรชฟอร์ดยืมจากแมนยูพร้อมออปชั่นซื้อขาดหลังชวดดิอาส ไอ้ต่างดาวบาร์เซโลนาเล็งยืมตัวมาคัสแรชฟอร์ดกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมออปชั่นซื้อขาดหลังจากที่พลาดการได้ตัวลุยส์ดิอาสจากหงแดงลิเวอร์พูลโดยทีมจากแคว้นกาตาลันกำลังมองหาตัวตายตัวแทนในแนวรุกเพื่อเสริมทัพในฤดูกาลหน้าพร้อมลุ้นคัมแบ็กเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสื่อเมืองกระทิงดุตีข่าวบาร์เซโลนาหันมาสนใจมาคัสแรชฟอร์ดอย่างเต็มตัวโดยหวังจะสัญญายืมตัวกับแมนยูโดยที่มีออปชั่นซื้อขาดหลังทำใจหมดสิทธิ์คว้าตัวลุยดิอาสจากลิเวอร์พูลบาร์ซ่าแชมป์ลาลิกาสเปนเผยแผนการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อย่างชัดเจนว่าชื่นชอบทั้งแรชฟอร์ดและดิอาสสองสตาร์ดังของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่วางตัวปีกทีมชาติโคลอมเบียของสโมสรลิเวอร์พูลเป็นเป้าหมายแรกอย่างไรก็ดีโอกาสที่ทีมจากกาตาลันจะได้ตัวดิอาสไปเสริมทัพเป็นไปได้ยากเนื่องจากหงแดงไม่พร้อมปล่อยปีกลาตินอีกทั้งพวกเขาพยายามจับตัวรุกฝีเท้าจัดต่อสัญญากับทีมอีกด้วยกระทั่งล่าสุดสปอร์ตเผยว่าบาร์เซโลนาหันไปทาบทามแรชฟอร์ดอย่างจริงจังโดยเดโก้ผู้ในการกีฬาของสโมสรได้พบกับเอเจนต์ของดาวเตะส่วนเกินทีมแมนยูซึ่งถูกปล่อยให้กับแอสตันวิลล่ายืมตัวเมื่อมกราคมภายใต้สีเสื้อสิงห์ผงาดแรชฟอร์ดสร้างผลงานได้อย่างน่าพอใจ โดยเขายิงได้ สี่ ประตูและ ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ แต่ทีมลูกหนังแถบมิดแลนด์ไม่คิดจ่ายเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท ในการซื้อตัวมาร่วมทีมอย่างถาวร ตามออปชั่นที่ตกลงกันไว้ เนื่องจากสโมสรพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ขณะที่ตัวนักเตะโพสต์ลงโซเชียล หลังจากจบซีซั่นบอกลาวิลล่าเช่นกัน กระนั้นก็ดีแรชฟอร์ดมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาสมใจ โดยเขาจะได้ลงเล่นฟุตบอลถ้วยหูใหญ่ของยุโรป ตามที่เจ้าตัวปรารถนาอีกด้วย ทางนี้สื่อเมืองกระทิงดุเผยว่าบาร์ซ่าต้องการยืมกองหน้าผีแดง มาร่วมทีมโดยมีออปชั่นซื้อขาด และต้องรอลุ้นว่าปีศาจแดง พร้อมตอบตกลงในดีลนี้หรือไม่ พลิกล็อกกันน่าดูดีแลบบอกปัดทุกทีมเลือกซบสิงซะงั้น The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังรายงานข่าวว่าเลียมดีแลบกองหน้าของอิปสวิชทาวน์ได้แจ้งให้สโมสรต่างๆที่สนใจในตัวเขาทราบแล้วว่าจะไม่ย้ายไปอยู่กับทีมอื่น หลังเลือกจะเล่นให้กับเชลซีแทน โดยทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิล เอฟเวอร์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ เอซีมิลาน และยูเวนตุส ทราบเรียบร้อยแล้วว่าดีแลบกำลังจะย้ายไปที่ไหน โดยตอนนี้เหลือเพียงแค่เชลซีเคลียร์เรื่องสัญญาส่วนตัวกับดีแลบให้เรียบร้อย และจ่ายเงินค่าฉีกสัญญา สามสิบ ล้านปอนด์ก็จะได้นักเตะมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ โดยอิปสวิชคว้าดีแลบมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปีที่แล้ว ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สิบห้า ล้านปอนด์พ่วงกับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์หลังเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษสำเร็จ และถึงแม้ม้าขาวจะลงเอยด้วยการตกชั้น กลับไปสู่ลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ แต่ดีแลบก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ยิงไป สิบสอง ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกมในพรีเมียร์ลีก โดย สอง ฤดูกาลก่อนหน้านั้นดีแลบยังเล่นในแชมเปี้ยนชิพด้วยการยืมตัว ไปเล่นให้กับสโต๊กซิตี้ เปรสตัน และฮาวซิตี้ พร้อมกับทำไปแค่ สิบสอง ประตูจาก เจ็ดสิบ นัด ทั้งนี้ดีแลบยังผ่านการลงสนามกับทีมชาติอังกฤษ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้ว สิบสอง เกม พร้อมกับทำได้ สาม ประตูอีกด้วย หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม